พามาดูเรื่องราวของยาเสพติดกันบ้างค่ะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะสกัดแล้วก็ตามไล่ล่านะคะล่าสุดได้มาอีกสิบล้านเม็ดแล้วคนที่ขนเป็นม้งค่ะ
เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูยกมือขึ้นยกมือขึ้น ยกมือขึ้นยกมือขึ้น ยกมือขึ้นเฮ้ยเฮ้ย ลงลงลง ลง ลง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  ลงไปลงไป
ชุดสายตรวจปฏิบัติการพิเศษหรือว่าตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะคุณผู้ชมอาศัยจังหวะที่รถเนี่ยติดไฟแดง
อืม
เข้าควบคุมตัวหนุ่มม้งจากจังหวัดน่านเขาขับรถหกล้อมามาพร้อมกันกับยาบ้าเป็นสิบล้านเม็ดเลย
โอ้โฮ
นายคนนี้ชื่อว่านพดลอายุสี่สิบเอ็ดปีนะคะคุณผู้ชมใจกล้าน่าดูเลยล่ะเจ้าหน้าที่หลังจากที่ควบคุมตัวเขาเอาไว้ได้บอกให้เขานั่งลงนั่งลงแล้วก็กดเขาลงกับพื้นจนในท้ายที่สุดเขาก็ยอมรับสารภาพนะคะว่ารับยาเสพติดจากภาคเหนือ
อืม
ในฝั่งจังหวัดน่านเตรียมจะเอาไปรอส่งให้กับเอเย่นรายใหญ่ในพื้นที่ภาคกลางแล้วถามว่ารอบละสิบล้านเม็ดขนาดนี้เขาจ่ายเท่าไหร่ทำไมถึงกล้าเหรอเพราะว่าถ้าตำรวจจับได้เนี่ยโทษหนักประหารชีวิตอย่างเดียวเลยนะเขาบอกว่าเขาจ้างแปดแสนค่ะพี่
อืม โอ้โฮ
จ้างแปดแสนแล้วเดือนนี้จ้างแล้วห้ารอบพี่บอล
แปลว่าอะไร คูณ ห้า เหรอ?
คูณสี่ก่อนเพราะรอบที่ห้าเกมซะก่อนแปดแสนคูณสี่ได้เท่าไหร่
อา สามล้านสอง
โอ้โห
อืม
นี่ไงมันล่อตาล่อใจขนาดนี้ไง
อืม
แล้วไอ้รอบที่ผ่านๆมาถ้านับรอบละสิบล้านเม็ดมันลอดไปแล้วสี่รอบนี่เท่ากับว่าสี่สิบล้านเม็ดออกสู่ตลาดไปแล้วนะคะ
อืม
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวพร้อมกันกับยาเสพติดไปดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างสูงสุดแน่นอนส่วนบุคคลหนุ่มม้งคนนี้ต้องโดนข้อหาเรื่องของเอ่อทำให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มกระทบต่อความมั่นคงของรัฐด้วยอันเนี้ยมันก็จะเป็นโทษที่หนักมากยิ่งขึ้นเพราะว่ายาเสพติดมันค่อนข้างที่จะเยอะเลยค่ะ
ครับ อืม